โอ้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมใช้คอลไนเซตนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Rainbow Six Siege นะครับ โอเค ก็มาอีเวนต์ Snowball นะครับผม โอเค ก็ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับผมต้องขออภัยสำหรับเกม Rainbow Six ด้วยนะครับ ที่ ลงช้ามากนะ ตั้งแต่อีเวนต์นู้นเลยอะอีเวนต์ที่แบบยิงเอเลี่ยนอะ ผมเพิ่งเอามาลงนะ ก็ถ้าใครสังเกตเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ใช่อะไรหรอกคือผมลืมนะ <laughs> ลืมว่าผมเคยอัด Rainbow Six Siege ไว้แล้วก็เลยเอามาตัดต่อเลยนะฮะ โอ้โหลืมแบบอัดไว้นานมากอะตั้งแต่สิงหาตอนนี้ธันวาละ โอเค อย่าพูดมากเลย เราไปเล่นกันเลยดีกว่า โอ้ มาแล้วเหรอเนี่ย โอเค ยึดเคยึดธงว่ะ ไม่ไหวแล้ว อยากเล่นแล้ว เล่นแค่ครั้งเดียวด้วย แล้วก็ ไม่รู้ว่าเล่นยังไง <laughs> ผมน่าจะใช่ผมเป็นฝ่ายยึดธง เพราะฉะนั้นก็ต้องไปยึดธงอะนะ
Here it is, ladies and gentlemen, the day we've all been waiting for.
โอเค ฉันรู้แล้ว โอ้มันข้ามไม่ได้ ด้วย
This isn't amateur hour. We've been preparing for this all season. The field is ready and we're about to get started.
แล้วซับไตเติลก็หายไปด้วย ผมไม่รู้อะ
I don't know about you, but I'm excited to see who'll come out on top.
โอ้โห ยิ่งใหญ่ยังเลย
Up till now, the Orange Blizzards and Blue Blades have been evenly matched, and it's about to come to a head.
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคเพื่อน นอนได้ไหมอ๋อไม่ได้ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ โอเค ไปเลย ไปเลย ไปเลยครับตอนนี้ โอ้ เรามีปืนนี้ด้วยอ่ะ แช่แข็งไป <laughs> เอ้ยนายด้วย นายด้วย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย
The Blue Blades lost their flag to the Orange Blizzards.
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไปเอ้ยเพื่อนยึดธงแล้ว ไปเร็วไปเร็วเพื่อน ไปเร็วเพื่อน เราคุ้มกันอยู่เพื่อน ไปเร็วเพื่อน ไปเร็วเพื่อน เฮ้ย ขัดขวาง ขัดขวางมัน โอ้ no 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 โอ้จอสัน
What a hit. Flag is on the field again. A loss for the Blue Blades.
Point for the orange team for capturing the flag.
จะไปไหน ตายไป <laughs> เฮ้ย คุ้มกัน เร็ว ผมมาแล้วเพื่อน ไม่ต้องห่วง
What a takedown. Orange team dropped the flag.
ไปเร็ว ไปเร็วไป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 โอ๊ย <laughs> ตกใจหมด ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว <laughs> ปกป้อง ปกป้อง ดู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  เย
I bet they didn't see that coming.
ี่ยม สวยสวย
Point for blue team.
เอาเลย เอ้ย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 เดี๋ยวร้อยมัน เฮ้ย เอ้ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> โอ๊ย
That play was extra cool.
โอ้โหมันว่ะเดี๋ยวผมเก็บไป5เลยเนี่ย โอเค ไป อ้าว โดนปืนกูตายอีก โอเค ไปยึด ไปยึด เร็วเร็วไปยึดเร็ว ไปยึดเลย ไปยึดเลย โอเค ไปยึดนะ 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 อย่าฟังผิดนะ ไปยึดนะ แข็งไป แข็งโอ้ย โอ้ โอ้ เอาดิ แลกนัดกัน เฮ้ย แลกกันนะเนี่ย ดูดิ ดูดิ เอ้ย เหมือนมันยึดไปแล้วเปล่าวะ อ๋อ ไม่ ต้องหลอยแล้วอะหลอยแล้ว อ้าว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 ขัดขวางขัดขวาง ขัดขวาง อุ้ยจุก นักจุกมืออาชีพ เฮ้ยทำไมกูโดนมึงบ่อยอย่างวะไอ้ห่านี่ อะไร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 เพื่อนโอ้โหเพื่อน มันมีการดักด้วย <laughs> ขัดขวาง no no no
The Orange Blizzard score. Thrilling.
โอ้โห ดูมันยึดเพื่อน โอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห อุปฏิหารย์ <laughs> วิ่งละวิ่งละไปละไปละ
Picks up the orange team's flag.
กูอยู่หลัง
Blue Blades drop the flag. We may need a medic.
ไอ้ควาย
5 seconds.
เอ้ยมันจะหมดเวลาแล้ว ไม่ หมดเวลากูแพ้ ไอ้เชี่ย โอเค
No, but things can really snowball if the competing teams don't keep their eyes on the flag.
มา โอ้ไม่นะไอ้นี่แม่งเก็บไปต่อหน้าเลย <coughs> มา ยิงแม่ง โอ้โห มากระสบแรกเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบังอาจเหรอเฮ้ย บังอาจมายึดธงกู โอ้ย
The orange
โอ้ย
blue
แช่แข็งมันแล้วก็ไปยึดธงซะ อะไรมายืนแคมป์ทำไมตรงนี้ <laughs> ไอ้ควาย อะไร อะไรอะไรอะไรเพื่อน มึงอีกตัว เอาเดเอาเด โอเคได้แรงแล้วว้ายว้ายโอ้ โอ้โหปาฏิหาริย์ช่วยไว้ อะไรครับ อะไรครับอะไรครับ อ้าว <laughs> ดู ดิ
Orange Blizzard's flag in hand.
โอ้โห ดูดิพวก มันยึดไปแล้วอ่ะ
What a hit!
ดูดิ
Flag is on the field again. A loss for the Blue Blades.
ไม่ ขัดขวางไว้โอ้โห
Blue down with the flag.
พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย ไปยึดฉันบอกให้ไปยึด
That'll come in handy.
โอ้ยโอ้ย เอาเข้าไปโหดูพวกแม่งนี้ดิตายกันรัวๆดูดิ พวกมึงเป็นงานเป็นการไว้เนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ย พวกมึงเป็นงานเป็นการกันไหมเนี่ยโอ้โห
Orange Blizzard and have the flag.
Blue Blade down.
ดูดิมึงดูทีมกูตายรัวๆโอ้โห ไม่ต้องยึดแล้วมั้ง พวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ยหรือว่ามันไม่รู้อะขัดขวางไว้ขัดขวางไว้ขัดขวางไว้
Orange Blitz.
Blue player down. Clean up the flag.
มาป้องกันไว้ละ อะไรอะไรพวกมึงเนี่ย โอเคป้องกันไว้ป้องกันไว้ไม่ต้องไปไหนละอ๋อ
Hands of the Blue Blade.
ไอ้นี้เล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นลิ้นเหรอ เล่นลิ้นไอ้ ห่านี้เล่นลิ้น
What a hit. Flag.
โอเคโอ้โหระยะไกล จัดการมันโอ้โห มันยึดธงไปแล้วอะโอ๊ย โอ๊ยกูคันหูแป๊บนึง ดู ทีมกูแพ้อีกแล้วเนี่ยโอ้โห
Seconds left.
พวกมึง โอ้โหพวกมึงนี่เล่นอะไรกันเนี่ย
5 seconds to go.
ไม่ได้เรื่องเลย เล่นอะไรกันพวกมึงเนี่ยโอ้ไม่ยอมกูไม่ยอมไม่ยอมกูไม่ยอมกูจะเล่นอีกทีหนึ่งไอ้เหี้ยทีมนี้โง่เกินไปมาแมตช์นี้แมตช์สุดท้ายละ โอเค โอ้โหทำไมมันโอ้ไม่ไหวอะเมื่อกี้ไม่ไหวว่ะ ว่าจะเล่นแบบสบายๆนะแบบแพ้ไม่แพ้ก็ไม่รู้อะแต่มันโง่อะเข้าใจปะกูพูดจริงมันโง่เว้ย คือแบบมันเหมือนแบบ เดินไปให้เขาฆ่าฟรีๆหรือมันไม่รู้วะ โอ้โหหัวร้อนมากอะไอ้บ้า ชิบหายละต้อง ไม่ได้ละไม่ได้ละ เอาจริงละไอ้เฮียรอบนี้เอาจริงละเชี่ยกูแพ้มา2ตาติดแล้วนะ Ubisoft มึงทำกับกูอย่างงี้ไม่ได้นะ
Things have gotten intense.
โอ้โห
Where
มันจะมีใครเล่นอะไรได้ไหมดูดิ โอ้โหมาถึงก็เอาเลยกูโดนโอ้โห ไม่น่าเลย จัดการมันแบ็คเบียด โอ้โหมันไปแม่นมาแต่ไหน
The Blue Blades lost their flag to the Orange Blizzards.
เดี๋ยว โอ้ยเกิดใหม่เร็วๆสิ โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันยึดธงไปแล้ว มันยึดธงไปแล้ว โอ้โห กูไปยึดแล้ว เดี๋ยว
Point for the Orange Blizzards.
หานี่ก็อะไรอะไร อะไรโอ๊ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมึงออกไป2คนวัด โอ้โห มึงแกงกูแล้วโอ้โหแม่งเอ้ย อะไรวะมึงออกไป2คนเดี๋ยวหาห้องใหม่ก่อน มา จะเล่นดีกันไหมดีตานี้ตาสุดท้ายจริงๆแล้วไม่ไหวละ หาห้องนานเกินอ่ะพี่น้องชาวไทย
Things can really snowball if the remaining teams don't keep their eyes on the flag.
มา ตานี้ตา สุดท้ายแล้วที่ผม จะเล่น ไป ดูดิว่าพวกแม่งนี้จะทำยังไงว้าย มึงเหรอเอ้ยโทษทีเพื่อนโทษที มันโดนอ่ะ เฮ้ย
There's have the flag.
เดี๋ยวมึงหยิบได้ไง หยิบอะมึงมาได้ไงเนี่ย
Pick up the Blue Blades flag.
เอ้ยไอ้เหี้ย แม่งมึงแม่งมาแต่ไหนเนี่ยเดี๋ยว
Flag down.
มันยึดธงไปแล้ว ป้องกันสี อ๋อเราเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เพื่อน
Point for the Orange Blizzard.
โอ้ โอเค ไปยึดธง ไปยึดธง เฮ้ย อีมันจะมายึดธงแล้วเอ้ยมองตันเยอะโอ้ย เอาอ๋อมันหยิบธงไปแล้วอ่ะเอายึดดิ ยึด ไอ้ควาย โอเค
Two freezes.
โอ้โทษทีแม่งเสียงดังเกินไปหน่อย5 ทุ่ม <laughs> จะวิ่งหนีไปไหนจะวิ่งหนีไปไหน โทษทีโทษที5 ทุ่ม5 ทุ่ม <laughs> มันมาสอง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  โอ้ปฏิหารย์ช่วยไว้โอ้เออเลือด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 โอ้ย เชี่ยกูตกใจกูตกใจหมด เหี้ยขากระแทกโต๊ะ ขากระแทกโต๊ะตายหาละโอเคทำดีแล้วเพื่อนทำดีแล้วนาย ยึดหนึ่งธงก็ยังดี ก็ยังดี เอาดิใคร sniper เดี๋ยวผมไปยึดธงดีกว่า ผมจะแอบไปยึดธงนะ เงียบๆไว้นะเงียบๆเงียบๆเงียบๆ ไปแล้วจ้า
The blue blade.
Ouch! Orange Blizzard went down with the flag.
โอ้โห มันสายเฝ้า โอ้ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้วเฝ้าหน่อยเฝ้า อย่าโอซาโอเคโอเคจัดการมันแช่แข็งมันต้องชนะให้ได้ตอนนี้ต้องชนะให้ได้ โอ้ โอ้เออ อ๋อมันบูทเหมือนแรงขึ้นเหรอ มั้งนะ โอเค โอเคไม่ได้ยึดธงเกือบยึดธงได้ โอเค โอเคป้องกันไว้นะ โอเคตอนนี้เหลืออีก30 วิต้องทำให้ได้เราเพื่อนกัน เราเจื้อนกัน โอเคนะโอเคนะ โอเคนะ โอเคนะโอเคนะโอเคนะ โอ้ยชาตินี้จะโดนไหมเนี่ยเพื่อนโอเคโดนละ เฮ้ยอีก19 วินาที เขา
15 seconds remaining.
เฮ้ย อีก14 วินาที มาพวกมึงตายกูพูดได้เลยว่าพวกมึงตาย เอาดิ เอาดิกูชนะ
Orange Blizzards pull the win.
Without a second to spare.
เยี่ยมกูชนะแล้ว <laughs> นี่กูเป็นคนแบกใช่ไหมเนี่ยโอ้โห14 คิวนะ โอเคแต่ไม่ได้ MVP อ่ะแต่ก็ ชนะโอเค ได้อะไรอ่ะได้อะไรปืนนะ อ๋อไม่นะวะ จะได้ไหมจะได้ไหม เฮ้ยได้ โอเค มาได้เวลาเกลือเค็มๆละมาแล้วครับก่อนที่เราจะไปครับก็มาเปิดนี้ก่อนเลยเราจะได้อะไร เอาอันนี้ไม่มี อันนี้มีอันหนึ่งไปเปิด มาเราจะได้สีอะไรฮะ ม่วงไอ้ม่วงได้อะไรฮะ โอ้โห ลายปืนของแคปิตอลงั้นหรือ โอ้โหยังไม่มีแคปิตอลเลย ให้ตายเถอะ โอเคไป สวมใส่เลยแล้วกัน ลายปืนก็ ยิ่งใหญ่อะมันม่วงอะผมไม่รู้ skin ปืนมันดียังไงอะซื้ออีกอันหนึ่งไหมผมมีอยู่5,000 <laughs> อ่ะก็ได้ อะไร ผมไม่ได้มาเล่นเกมนี้บ่อยอยู่แล้วโอเคโอ้โหเหลือแค่นี้เลย ผมไม่เคยมาซื้อนี้นะอันนี้อันครั้งแรกเลยที่ซื้อเนี่ยมา เปิดกาชากันดีกว่า ปุ๊บโอ้ทองโอ้ซึม ส้ม ได้หมวก <laughs> ได้หมวกโอเค แต่ก็ยังไม่มีออริกเลยโอเคไม่เป็นไรฮะ โอเคครับก็สำหรับ Rainbow Six Siege มีไว้เท่านี้กันนะครับโอ้โหหัวร้อนใช้ได้เลยฮะผมนึกว่า Ubisoft จะเล่นผมแหละ นะฮะเล่นแพ้3ตาติดอะถือว่า3เลยแล้วกันเพราะว่ารอบที่3ผมออกก่อนไงผมรู้แหละมันแพ้เว้ย โอเคถ้ามีอีเวนต์ไหนมาในอนาคตหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัดแล้วกันนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะ Rainbow Six Siege นะโอเค วันนี้ผมต้องไปก่อนนะ ไปนอนก่อน เดี๋ยวข้างบ้านมาด่ากูแบบ เสียงดังมากโอเคไปละสวัสดีครับ